สวัสดีค่ะวันขออนุญาตเจ้าของต้นไม้นะคะ คือยาย่านะคะ แต่บางอันหนูก็จะปลูกกับยาย่านะคะ บางอันก็ไม่ต้องขอก็ได้นะคะ เพราะว่าหนูปลูกเอง นะ
อ่าโชว์สิคะมีต้นอะไรบ้าง
อันนี้ทุกคนต้อง
เอาตั้งแต่อันเล็กสุดก่อนนี่นะคะ อันนี้ก็น่ารัก
อันนี้ทุกคนต้องชอบค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
ต่อมานะคะ
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้กระถางนกฮูก
นกฮูกระวังหมีหมีปากมือนะ
จ้าจ้าจ้าแล้วก็อันต่อไปเลยนะคะ เพื่อไม่เสียเวลานะคะ
นี่สวยอ่ะ
แล้วก็อันนี้ อันนี้คือต้นอะไรคะ นี่ก็น่ารักจะออกดอกแล้วนะคะ
อันนี้มัน
อุ้ยมันเอาไปปลูกต่อได้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ มันคือลูกดกค่ะ
นั่นแหละลูกดกเอาไปปลูกต่อได้ไหมคะ
ไม่ได้
ใส่กระถางอื่น
ได้
เออ ต่อมาอันนี้มันทรงอะไรคะนี่
ทรงเอียงค่ะ เพราะว่ามันเอียงไปหาแดดค่ะ
อ๋อ มันชอบแดดไหมคะ
ชอบค่ะ
อันนี้คือแพ็กเกจสาม สามเกลอ
เรียงจาก
นี่นะคะให้ดู
ตัวแม่ไป
ฮะ พี่น้องกัน
ดิ ใช่ พี่ พี่ พี่กลางน้องเล็ก
อ๋อ
แต่แต่ไม่เรียงให้เป็นทาง
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรคะ
ต้นอะไรอะ
อืมเขาเรียกอะไรคะนี่
แต่หนูจำชื่อได้อยู่นะ
แต่เป็นกระถางต้นกระถางนกฮูกมันชื่ออะไรคะ
เออชวนชมค่ะ
ฮะ
ชวนชม
แม่ค้ามั่วหรือเปล่าคะอ่ะต่อไปอยากโชว์รู้จักชื่อ
ริบบิ้นชาลีค่ะ
เอามาใกล้ๆให้ดูใกล้ๆก่อนนะคะ นี่จะมีหน้าตาแบบนี้ กระถางก็ทำเองใช่ไหมคะ
อันที่เราอันที่เราตั้งอยู่นะคะ ก็เป็นริบบิ้นชาลี
กระถางก็ทำเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต่อมาอันนี้ โอ้โห ลูกดกมากเลยใช่ไหม
ใช่ อันนี้มันคือลูกดก ลูกดกสี่ปีค่ะ
อืม สี่ปีแล้วเหรอนี่
ไม่หมายถึงหมายถึงลูกดกมันขึ้น
สวยไหมคะ อ๋อ โอเค
บายบาย เดี๋ยวลืมแนะนำอันนี้
อ๋อ อันนี้ชื่ออะไรคะ
นี่ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ผู้ด่างค่ะ
ใครสนใจใต้อะไร
ใต้คอมเมนต์ค่ะ ใครสนใจใต้คอมเมนต์ค่ะ
บายบาย
บายบาย